พ่อสวัสดีครับผม
ห้า
โอ้ท่านถึงมาหาเลยเหรอ โอ้หมอกระปูพี่น้อง
มาเรื่องมาเรื่อง
โอ้หมอเรียง
ตะครุระว่าทางนกครุจึง
หมอเรียง
เต้าเรา
ยายพระมีพระได้ด้วยมีพระด้วยนะไว้ในพระ นั่นพระอันบ้าน เอฟ ซี ส่งพระมาให้ด้วยนะ
หาอะดอกติเหมาะดีตำแหน่งนะ
โอ้เห็นไหม
มันนางอะไรแต่มาก็มันนั่งแล้ว
นี่มันเนาะนี่เนาะ
อ่าพี่ให้มานั่งไหน
แต่ไปอะไรนะ
นี่เนาะ
เออเออแล้วแต่ไป
เออเดี๋ยวผมจัดให้
มันก็มาดังมอดังจังไงเออแต่เมื่อกี้เอาไป
ครับผม เดี๋ยว
สวัสดีครับคุณยายเอาอะไร
ต่อไปตรงนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้าโอเค
ตอกสีอันเกียทำไมให้ตะกิดอัน อันเสียงละกันเนาะ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อครับผม
ไปตะกี้ตะปุ่มปุ่มกันละ
โอเคเดี๋ยวแก้ให้
เนี่ยให้ตะเกียบวีระเสียงนะ
พยายามว่าเพิ่นบอกกัน
เออ
ครับ
เออโอเค
ไม่
ใช่ที่อันมีแล้วว่าให้เสียบเองล่ะ
เราไม่รู้ว่า ระดับราคาเราไงก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ต่อไง
อ๋ออยากต่อไฟตรงนี้นะครับยาย
เออละไฟแม่ก็หันยังอยู่เลยไฟไฟ
อ๋อ เออ
มีอยู่
ชี้
เดี๋ยว
นะแต่ว่าไม่
ก็มี
อ่ะอาใช่นายยายหมูผมไป
ได้ต่อ
ต่อเพราะว่าไม่นั่งไปอีอีลังคาหาเหมาะกันเลยเพิ่มต่อดออน
เออ
เออเออเออบัดกี้ตอน
ไอ้ต่อเดี๋ยวตอนนี้
แต่ว่าฮิ
นั้นเอาไป
เอาไปไป
ตาออนเนาะ
ตะเจอวะนะ
เอาเราไป
อืมอืม
ตอนต่อจุข้าวกัน
ครับผมครับผม
ในล่าง
เดี๋ยวเรื่องก่อนยึดได้ไหมไปเออ
อืม เออไปไปไป
<coughs> ขอบคุณครับ
ยายบอกว่า
อย่าเรียกเรื่องนะเด้อ
ครับ
ยายบอกว่าลิกได้ไป
ว่าหักอาจารย์กี่เด้อ
คุณยายไปเอาอาหารเนาะ
เพราะนะ
ว่าอาจารย์
ครับผม ตอนนี้ก็คุณยายก็จัดเมนู
อ๋อพี่น้อง ดูปลา
คุณยายเจ้าจะพาเบื่อมคอยเด้อ ยาย
มีเห็ด
จะพาเบื่อมคอยเด้อ เจ้าจะพาเบื่อมาคอยเด้อไป <laughs> ว่าเบื่อสนี้ไปแล้วอยู่เทื่อสมานนะ
ปลาทุกคนทุกคนดูปลา
เดี๋ยวว่ากินแล้ว
แกงหน่อไม้กุยาปลาดุกปลาคอปลาช่อนปลาเขียวเห็ดขม
เอาตัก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 
แล้วก็
ไอ้มันรอพี่ในอยู่เหรอวะ
เดี๋ยว
ส้มตำเดี๋ยวนายไปซื้อกับข้าวเพิ่มให้กับน้องๆอยู่
อ๋อเหรอ ไม่ผมบอก
แล้วนี่คือเหมาะกระปู
โอ้
หมกกระปูปอ
เฮ้ย สุดยอด
เคยกินหรือเปล่า
ได้ไหมได้กินป่ะ
ไม่เคยกินเลย
สุดยอดเลย
เฮ้ยอะไรจริงป่ะเนี่ย
โอ้ เคยกินหรือเปล่าพูดจริงอ่ะ
ไม่เคยกินแบบนี้
โอ้ยใบดังตายดูคลิปผมทำอยู่
จริงป่ะ อ๋อ
อืม
เป็นเมนูที่เราก็กำลัง
คลิปนี้ก็มาดูเมนูอีกนะนะผม
แม่แม่อร่อยมั้ขมบ่
ผักตัวกินข้าว
อร่อยมากๆค่ะ
รอทางด้านทีมงานเรา
นะครับผม
มาซื้อ
เห็ดอันนี้มันเริ่มออกแล้วนี่
เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับมาให้กับ
เดี๋ยว
อืม
น้องๆรอทางด้าน
เจ้าเจอตรงไหนจะเรียกค่อยเขาจะไปถ่ายคลิป
มาไป แล้วก็
ไอ้เป๊
จะจะกินข้าวพร้อมกันนะครับผม
เฝ้าบ้านนะมึง
เมนู
ปีห้าว
เปไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้หิวข้าวเนาะ
เมนูวันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้
เป๋ ไอ้ปีห้าวเนี่ย
แล้วก็หมอปู
สีหาข้าว
หมอปู
ปูกระป
แล้วก็ส้มตำ
ู
อืม
มะละกอ
ใช่
อืม
วัด
เดี๋ยวรอ
โจ้ยโจ้ย
อ่าแผนต่อไปครับแผนต่อไปก็จะมายึดหิ้งพระหิ้งพระนะครับผม
ใช่หลังจากพักเที่ยง
หิ้งพระแล้วก็ วันนี้คือเราจะเอาข้างในให้มันเสร็จก่อนเนาะ
อืม
ก่อนกินข้าวก็มาคุยกัน แผนงานวันนี้ก็สลับ ติดหิ้งพระแล้วก็เคลียร์ออกข้างใน
หาสัญญาณก่อน
ส่วนพรุ่งนี้ก็จะจัดงานหนักงานงานงานใหญ่พรุ่งนี้นะครับผมคือห้องครัว
คืองานมันเบาแต่ว่ามันจะทำเลยก็ไม่ได้ มันต้องคุยกันก่อนปรึกษาเขาก่อน
ใช่ ใช่
มัน มันเป็นงานเหมือน
มันต้องมันเป็นมันเป็นเรื่องทางจิตใจ
ใช่กึ่งตกแต่งด้วย ให้ดูสวยด้วย
ใช่
ให้ดูเหมาะกับฮวงจุ้ยด้วยนะครับ
ใช่ นะครับ ฮวงจุ๋ย
ครับผมให้มันดูตามหลักโหราศาสตร์อะไรด้วยก็ว่ากันไปเนาะนะครับ
นะ
การที่เราจะทำแล้วก็ทำแล้วทำเลยเสร็จเสร็จแล้วมันก็
<laughs> ใช่ เออ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ใช่
เราก็ทำให้มันครอบคลุมรอบด้าน
เออ แล้วก็ถ้ามีเด็กเราก็ทาเคลือบ อีกี้อีกี้อีกี้บอกว่าเป็นช่างสีเก่าว่าทาตอนมันครึ้มฝนมันจะเป็นราเป็น
สีก็ไม่เป็น
เดี๋ยวเปล่าหรือว่าพูดมั่วไปงั้น
ไม่มั่วมันจะพอง
เดี๋ยวเออ เออเดี๋ยว
เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ไม้พวกเนี้ย เนี่ย
อ่าก็รอให้
เนี่ย
ท้องฟ้าเปิดเนาะ
ใช่ถ้าเราทาแบบครึมๆแบบถ้ามันมีความชื้นเนี่ยเวลาความชื้นมันจะออกใช่ไหม
อืม อืม
ความชื้นมันจะกระจายตัวใช่ไหม มันก็จะดันออกไม่ได้เพราะมันติดไอ้ตัวที่เราเคลือบไว้แล้วมันก็จะกลายเป็นฟองอากาศ
เพราะว่าข้างนอกมันก็มี ข้างนอกมีความชื้นเนาะ
ใช่ข้างในไม้มันมีความชื้นอยู่แล้ว
มันระบายออกไม่ได้เพราะว่าข้างนอกมันมันเย็นเหมือนกัน
เออ นั่นแหละถ้าเราจะทาเราต้องให้มันแห้ง
อ๋อ
ดี
ทำแห้งแล้วก็ทำทำไม่มีเด็ดก็ไม่ได้ทาใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยว
และอยากมันเหม็นด้วยถ้าเราทาแบบอับๆอากาศ
ไม่มันไม่ทาก็เหม็นเยอะแหละ คุณอะ
เหม็น
<laughs> คุณไม่คุณ
ท่านก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนรับประทานอาหารก็
เออ
ช่วยบอกพวกเราหน่อยนะครับว่าติดตั้งกันตรงไหนดีนะครับ
เอา นะครับ
หิ้งพระกับรูปของพ่อน้อง
เอฟซีแนะนำครับว่าหิ้งพระกับรูปของคุณพ่อของเด็กๆจะเอาไว้ตรงไหนดี
ติดเดียวกันได้ไหมแต่ว่าเราจะเอาพระไว้ด้านบน
อ่าใครที่มี
นะครับเอารูปไว้ด้านล่างนะครับ
ความรู้ด้าน อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนะนำมาหน่อย อะไร ล่าสุด
เสียงรถอะไร
เสียงล้ม
ฮะ
เอกกี้ร้อนแล้วทีร้อนแล้ว
เสียงล้ม
เสียงอะไรนี่เหรอ
เอกกี้ร้อนหนัก
เสียงลมเหรอ
เสียงล้ม
เอกกี้อย่าหาอย่าหาเรื่องเอกกี้มันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวโทษเดี๋ยวก็หนักที่พ่อเด็กเลยแหละ
ไม่ใช่ผมยังไม่ได้พูดอะไรไปแล้วผมมีเสียงลม
เขาดูเขาดีๆ หาเรื่องให้พ่อเด็กกันได้เลย
ก็ประมาณนี้นะฮะทุกท่านนะ
ครับรอสวัสดีครับ
ครับช่วยบอกเรา